โรงเรียนบ้านทุ่งกลม ตั้งอยู่เลขที่ 69/9 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขต 3 เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 317 คน บริหารงานโดยนางนุชชารี อุ่นอบ คณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านทุ่งกลม รวม 14 คน ครูแกนนำขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ นางสาวศศิธร พานิช
โรงเรียนบ้านทุ่งกลมมีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ตามเกณฑ์ระดับ 3 ดาวดังนี้ 1. โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว 2. โรงเรียนรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนผ่านการตรวจสอบคุณภาพระดับ 1 ดาว ในปีการศึกษา 2561 โรงเรียนบ้านทุ่งกลมมีการยกระดับการดำเนินงานกิจกรรมพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และผ่านการตรวจสอบคุณภาพระดับ 2 ดาว ในปีการศึกษา 2562 และได้เข้าร่วมการประเมินการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมตามเกณฑ์ระดับ 3 ดาว
3. โรงเรียนดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาวครบทุกหัวข้อ ได้แก่ 1. การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง 2. ดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ไขปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 3. โรงเรียนมีการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม 4. โรงเรียนจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียนในรูปแบบของโครงงาน 5. นักเรียนประพฤติปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 6. ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรม อัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ 7. มีผลงานโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน 8. โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย มีสถานที่ในการปลูกฝังด้านคุณธรรม 9. นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณลักษณะอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของนักเรียนทั้งหมด
4. โรงเรียนมีนวัตกรรมที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านทุ่งกลมได้ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ในชื่อนวัตกรรมการเรียนการสอน สตาร์สร้างสรรค์คนดีด้วยโครงงานคุณธรรม 5. โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม 6. โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสารหนังสือ มีการจัดแสดงผลงาน โครงงานคุณธรรมระดับโรงเรียน ระดับห้องเรียน และระดับกลุ่มชุมนุม เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสนำเสนอผลงาน ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานของกลุ่มอื่น ๆ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผ่นพับ ประชาสัมพันธ์ สื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์ในเว็บไซต์ของโรงเรียน ช่องทาง Facebook ช่องทาง YouTube และช่องทางอื่น ๆ 7. มีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรม นักเรียนทำหน้าที่เป็นทั้งผู้นำในการขับเคลื่อนโครงงานคุณธรรม สามารถนำเสนอผลงานคุณธรรมต่อสาธารณชนได้ และเป็นผู้ตามที่ดีในการให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ 8. โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านทุ่งกลมได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม คัดเลือกครูแกนนำในการเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ กระบวนการพัฒนาโครงงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนครู เพื่อให้คณะครูทุกคนเป็นผู้นำในการดำเนินโครงงานคุณธรรม และนักเรียนแกนนำจำนวน 5 คน เข้าร่วมการอบรม นักเรียนแกนนำกลับมาขยายผลเพิ่มเติมในการจัดกิจกรรมค่ายพัฒนาเยาวชนคนคุณธรรมภายในโรงเรียน 9. โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ โรงเรียนบ้านทุ่งกลมได้เข้าร่วมการนำเสนอ Best Practice จุดปลูกวินัย โรงเรียนบ้านทุ่งกลมได้รับรางวัลชมเชยบริษัทสร้างการดี และดำเนินการโครงงานคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ในชื่อโครงงานคุณธรรมเมล็ดพันธุ์จิตอาสาพัฒนาบ้านทุ่งกลม 10. นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้แก่ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ การมีจิตสาธารณะ และความพอเพียง นักเรียนทำหน้าที่เป็นทั้งผู้นำในการขับเคลื่อนโครงงานคุณธรรม สามารถนำเสนอผลงานคุณธรรมต่อสาธารณะได้ และเป็นผู้ตามที่ดีในการให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆ 11. นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ อาทิเช่น รางวัลเหรียญทองการประกวดโครงงานคุณธรรมยุวชนคนคุณธรรม สร้างสรรค์สู่โรงเรียนสุจริต ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน รางวัลเหรียญทองการประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน รางวัลเหรียญเงินการประกวดมารยาทงามอย่างไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน รางวัลเหรียญเงิน โครงงานคุณธรรมเรื่องยุวชนคนคุณธรรม น้อมนำพระราโชบาย นักเรียนได้รับรางวัลชมเชย กิจกรรมบริษัทสร้างการดีในโครงการโรงเรียนสุจริตจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 รางวัลระดับเหรียญทอง จังหวัดชลบุรี การสวดมนต์สารพันยะหญิงล้วน ในระดับชั้นประถมศึกษา 12. ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนบ้านทุ่งกลมได้รับการประเมินเป็นสถานศึกษาแบบอย่างในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียงประจำปีการศึกษา 2563 ส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับจากชุมชน องค์กรและหน่วยงานภายนอก ในการเข้าศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สถานศึกษาพอเพียงอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนผ่านการประเมินการดำเนินงานน้อมนำพระราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนเข้าร่วมการนำเสนอนวัตกรรม 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ในหัวข้อเรื่อง สหธรรมดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งกลม นางนุชรี อุ่นอบ ได้รับการคัดเลือกรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับผู้บริหาร พร้อมทั้งคณะครูโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ในปีการศึกษา 2564 ในระดับดีมาก ได้แก่นางสาวอัครยา เตบุญมี 13 ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน ได้แก่เครือข่ายการขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระหว่างโรงเรียนบ้านทุ่งกลมกับโรงเรียนห้วยใหญ่ โรงเรียนบ้านทุ่งกลมกับโรงเรียนวัดสุทธาวาส เครือข่ายโรงเรียนวิถีพุทธระหว่างโรงเรียนบ้านทุ่งกลมกับโรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง และเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมระหว่างโรงเรียนในกลุ่มบางละมุง 3 14 โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม ผู้บริหารคณะครูโรงเรียนบ้านทุ่งกลม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงาน โครงการคุณธรรม และนำเสนอผลงานนวัตกรรมการเรียนการสอน สตาร์สร้างสรรค์คนดีด้วยโครงงานคุณธรรม โดยมีคณะกรรมการจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 เป็นผู้นิเทศ ติดตาม ให้คำแนะนำในการพัฒนาการดำเนินงาน 15 กลุ่มชุมนุม ชมรมของนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมขยายผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านทุ่งกลมมีการจัดตั้งชุมนุมตามความสนใจของนักเรียน และฝึกปฏิบัติกิจกรรมจนเกิดความชำนาญ สามารถขยายผลไปสู่เพื่อนๆ น้องๆ ต่างชุมนุมได้ เช่น ชุมนุมธนาคารขยะ ชุมนุมเดคูพาจากวัสดุเหลือใช้ ชุมนุมเห็ดนางฟ้าคอนโด โครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียน นักเรียนที่รับผิดชอบชุมนุมและโครงงานคุณธรรมดังกล่าว ได้เผยแพร่กิจกรรมกับเพื่อนๆ น้องๆ เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติ ขยายผลการดำเนินงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน
16 นักเรียนมีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ ตามคุณลักษณะอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของนักเรียนทั้งหมด นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณลักษณะอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ จิตสาธารณะ และความพอเพียง นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณลักษณะอัตลักษณ์ โดยสรุป
ร้อยละ 96.63
ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด จากการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้วยความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน มีการวางแผนการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านทุ่งกลมประสบความสำเร็จในการดำเนินการพัฒนาโครงการโรงเรียนคุณธรรม
เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน ทำให้เกิดองค์ความรู้แนวปฏิบัติที่ดีตามคุณลักษณะอัตลักษณ์ สามารถเผยแพร่ผลงาน ขยายผล และพัฒนาการดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง